เนาะ5 ล้านดวงใจขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาดูเข้ามาชม ดูซิวันนี้ครึ่งชั่วโมงได้ไหม ครึ่งชั่วโมงก็30 นาทีตอนนี้เข้าไปแล้ว12 นาที12 นาทีพี่น้องจ๋า พี่น้อง FC ทั้งหลายนะ รับทราบทั่วกันเนาะ ย่าจะเป็นช่วยกระบอกเสียงอีกสายหนึ่งว่า เรามาไลฟ์แนวตั้งกันบ้างนะ เผื่อจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากเหนื่อยมากก็ได้เวลามากเหนื่อยน้อยก็ได้เวลาน้อยโอ้เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคุณพวงแก้วแฟมิลี่เมื่อคืนนี้เข้ามากันตึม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 เลยเมื่อคืนนี้น้องพัดน้องเมย์เยอรมันก็เข้ามาวันนี้น้องเขาลงคลิปโอ้โหปลาร้าเล่ากันไม่จบเรื่องปลาร้า น้องเขาทำแล้วก็แซบแซบแซบ เดี๋ยวย่าก็จะมีกรอบเวลาวันนี้อีกว่าแค่ครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเน็ตก็มีน้อย1 2หลานมาทำธุระแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องรับเขากลับบ้าน พักผ่อนพรุ่งนี้วันจันทร์เรียนตามปกติ6 ล้านแล้วครับพี่น้อง6 ล้านแล้วครับ6 ล้านผู้คนเข้ามาชมแล้ว รับทราบแล้วส่งข้อความส่งเสียงมาหน่อย ตอนนี้เราเห็นของพี่พวงแก้วมาแล้วจ้ะ พี่พวงแก้ว FC TB เทศบาลมะเขือแจ้ พี่พวงแก้วนี่ก็ทำไม้กวาดวันก่อนย่าไปเจอไม้กวาด กับคุณแบทแมนคุณแบทแมนกับไม้กวาดกวาดใบไม้ ใบอะไรนะไม้กวาดยาวๆอ่ะ11 ล้านดวงใจมาแล้วครับพี่น้องมารัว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 เลยพรุ่งนี้ย่าจะได้คะแนน ใน YouTube เพิ่มอีกสักกี่ชั่วโมงเนาะ มันจะหลายนะเพราะว่าเมื่อคืนลองไปแล้วเมื่อเช้าก็ลองแล้วขึ้นไวมากขึ้นไวมากไม่เคยได้ถึง100เลยเมื่อคืนได้เป็น100เพราะว่าน้องเขาปั่นสติกเกอร์มา อัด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 ใครมีกี่บ้านกี่บ้านขนกันมาขนกันมามาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อยเนี่ยรถไฟฟ้ามาอีกแล้วครับรถไฟฟ้ารถตุ๊กตุ๊กรถ electric นะเป็นไฟฟ้าประหยัดเขาเรียกอะไรนะลดโลกร้อนไม่ใช้น้ำมันเนาะก็เผาผลาญมันเผาผลาญแล้วมันก็จะพ่นควันออกมามันก็จะทำให้อากาศร้อนเพิ่มขึ้น มาใช้ไฟฟ้าก็ต้องใช้กันอย่างประหยัดหน่อยมันอาจจะแพงนิดนึงแต่ต้องวางแผนเนาะวางแผนวางแผนจะไปทางไหนจะใช้เท่าไหร่มาแล้ว4 ล้าน4 ล้านดวงใจ4 ล้านดวงใจกดไลค์กดแชร์กดสติกเกอร์ส่งมาเลยจ้ะพี่น้องค่ะวันนี้ย่าทำไม่ได้เดี๋ยวย่าจะให้ประแจ นี่ย่าให้ประแจป้าพวงแก้วพี่พวงแก้ว พี่พวงแก้วอย่าถือสานะย่ามั่วๆพูดอะไรก็ไม่รู้ ไหนเขาบอกว่า เพิ่มได้ไหมในเครื่องนี้ไอ้เครื่องนี้นะอาจจะเพิ่มได้นะประจงประแจเนี่ยเอ้ยพิชยา พอช พอชพอชพอช พอชคือน้องพัดป่ะพอชพอเป็นพี่น้องกับพัชใช่ไหม ง เอพอชี่พอชี่พอชี่ พอชี่พอชี่พอชี่เอ้ป้าพงพี่พงแก้วเราน่าจะได้ไปแล้วแหละใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเนาะวันนี้มาใช้เน็ตหลวงจ้าอยู่ใต้ตึกสูง มีเวลาจำกัดพี่น้องค่ะ วันนี้จำกัดพี่น้องค่ะ เพราะว่าหลานเขาเรียนอยู่แถวนี้นั่นมาแล้วรถเมล์รถเมล์เอ้าเขาไปรับนักกีฬา นะ ในช่องนั้นน่ะช่องนั้นน่ะช่องนั้นน่ะมันเข้าไปเป็นสนาม สนามอะไรล่ะสระว่ายน้ำวันนี้เขามีแข่งว่ายน้ำน่าจะเป็นของเอกชนจัดอะจ้ะน่าจะเป็นสมาคมหรือบริษัทอะไรสักอย่างซุปเปอร์จิ๋วหรือเปล่าไม่แน่ใจเขาบอกว่างั้นนะ ซุปเปอร์จิ๋วจัดมั้งเห็นก็มีของเด็กเด็กมาจากหลายที่เข้าไปแข่งกันเข้าไปชมแป๊บหนึ่งก็ถ่ายได้นิดๆหน่อยๆนะมาไลฟ์ดีกว่าเกรงใจพี่พิมพ์เหมือนกันนะพี่พิมพ์ วันนี้เรายังไม่ได้ ไปเพิ่มไอ้นี่ให้พี่เขาเลยเพิ่มเหรียญเพิ่มเหรียญ นะ ว่ากันไปเรียนรู้กันไป นะบางทีเราก็ดูนะบางไลฟ์ที่เขาคุยมีสาระเราก็อยากเข้าไปฟังบางไลฟ์ที่แบบ เรามันก็เหนื่อยอะเข้าใจอะเนาะเอาละเอานะ เราเจออะไรดีๆเราก็มาบอกกันนะจ๊ะ เนาะไอ้4,000 ชั่วโมงเนี่ยมันมีกรอบเวลาภายใน1 ปีแล้วเราเริ่มไลฟ์มาตั้งแต่ ตั้งหลายเดือนแล้วอะ11 เดือนแล้วอะเพิ่งจะมา speed ตัวเองตอนได้1,000 คนดูเนี่ยแม่ไม่คุณเลยเพิ่งมา speed เมื่อ3 เดือนนี่เองโอ้ยเมื่อก่อนก็ไลฟ์ไปเรื่อยเปื่อยเจออะไรสวยๆก็มาให้ดูให้ชมเนาะ โอ้ย16 นาทีแล้วเริ่มเบื่อกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ เริ่มเบื่อกันแล้วยังจ๊ะอันนี้มันเสียตรงที่มันไม่มีวิดีโอไม่มีเพลง นะพูด ไปต้องพูดอะต้องพูดอะต้องคุยอะ และเราก็ประเภทว่าเดี๋ยวก็เหนื่อยละ คุยละวันนี้ไม่มีคุยละพาดูบรรยากาศได้ไหม พาดูบรรยากาศได้ไหมคะ ได้นะ